สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาแชร์ในสิ่งที่ผมทำก็คือการดูแลไม้ผลหรือไม้ยืนต้นให้โตไวมีทรงพุ่มที่สวยแบบที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับไม้ผลที่เห็นในคลิปนี้มีอายุไม่ถึง3ปีครับประมาณ2ปี8เดือนประมาณนี้หลังปีใหม่พศนี่ก็จะครบ3ปี ปีหน้าก็จะทำการราดสารนะครับก็เลี้ยงไว้แบบนี้ให้ต้นสมบูรณ์แบบนี้ก่อนและที่สำคัญนะครับการดูแลของผมเนี่ยไม่เน้นปุ๋ยเคมีไม่ได้บอกว่าปฏิเสธปุ๋ยเคมีนะครับก็คือแต่ละปีเนี่ยใส่ปุ๋ยเคมีน้อยมากหรือแทบไม่ใส่เลยตกมาปีนี้ไม่ได้ใส่เลยนะครับที่เห็นทำเป็นคลิปหลายคลิปก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเอาละมาเข้าเรื่องกันเลยผมมีวิธีดูแลยังไงไม้ผลในสวนเนี่ย มันถึงโตไวได้ทรงพุ่มสวยขนาดนี้ พุ่มเตี้ยสวยด้วยผมสรุปมาให้จากประสบการณ์ที่ผมได้ทำมามีทั้งหมด7อย่างดังนี้ครับ1ละก่อนปลูกผมมีการรองพื้นหลุมก่อนปลูกทุกต้นการรองพื้นหลุมดียังไงก็คือ มันจะเป็นอินทรีย์วัตถุพื้นฐานที่ทำให้พืชที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ย ได้ใช้ก่อนนะครับก็คือพืชที่เราเอามาปลูกเนี่ยอาจจะปลูกจากกิ่งต้นจากต้นเสียบยอดมีแค่สารอาหารในถุงเพาะชำเราก็เตรียมไว้ให้เขาซะหน่อยโดยการรองพื้นหลุมแล้วค่อยปลูกพอมีระบบรากที่แข็งแรงกระจายตัวดีแล้วเขาจะไปหาอาหารที่อื่นเองนะครับอันนี้คือพื้นฐานเสบียงในช่วงที่เขากำลังเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นพืชที่มีการรองพื้นหลุมก่อนปลูกย่อมโตไวกว่าที่ไม่มีการรองพื้นหลุมอยู่แล้วครับอย่างที่2ที่ผมดูแลก็คือในช่วงปลูกใหม่เนี่ยผมจะสังเกตทุกระยะเลย ไม่ให้ต้นโยกเด็ดขาดก็คือมีการปักไม้กันโยกไว้เพราะว่าหากต้นโยกรากฝอยขาดครับก็ต้องมาสร้างรากใหม่ไม่มีเวลาดูดซับธาตุอาหารสารอาหารไปเลี้ยงลำต้นสักทีมันก็เลยแคละแกร็นถ้ามีการปักไม้กันโยกไม่ให้ต้นโยกเวลาโดนลมพัดเนี่ยระบบรากพืชก็จะมีการเจริญเติบโตต่อเนื่องมีการแพร่กระจายต่อเนื่องดูดซับดูดซึมสารอาหารต่อเนื่องนำมาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบเลี้ยงยอดทำให้โตไวนั่นเองครับนี่คือวิธีที่2ที่ผมดูแลวิธีที่3ของผมก็คือผมจะใส่เชื้อราไมคอร์ไรซ่าครับที่เห็นในเหยือกนี่คือเชื้อราไมคอร์ไรซ่าเป็นเชื้อเห็ดตับเต่าครับเป็นเชื้อราที่มีประโยชน์เชื้อราตัวนี้จะอาศัยอยู่กับรากพืชแบบเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันป้องกันรากเน่าโคนเน่าทำให้พืชโตไวช่วยพืชหาอาหารอีกทางหนึ่งซึ่งประโยชน์มากมายเลยเดี๋ยวผมคงต้องทำเป็นคลิปอธิบายถึงไมคอร์ไรซ่าต่างหากการใส่เชื้อราไมคอร์ไรซ่าไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเห็ดตับเต่าเห็ดเผาะเห็ดระโงกหรือเห็ดป่าทั่วไปเนี่ยย่อมส่งผลให้พืชโตไวเพราะว่าเขาจะอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัยกันไม่ได้ทำลายกันแถมยังป้องกันรากพืชจากการเข้าทำลายของเชื้อรากลุ่มที่ไม่ดีอีกด้วยครับมันจึงทำให้พืชโตไวนั่นเองอย่างที่4ที่ผมดูแลก็คือระบบน้ำครับอย่าให้ขาดน้ำเด็ดขาดโดยเฉพาะหน้าแล้งนะครับ แล้วเราจะให้น้ำช่วงไหนเวลาใดมันก็มีความสำคัญอีกแหละบางคนให้น้ำแดดเปรี้ยงๆไม่มีประโยชน์ครับการให้น้ำก็ควรให้น้ำในช่วงที่แดดอ่อนช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับช่วงที่ปากใบพืชเปิดนั่นเองถ้ามีการวางระบบน้ำหรือมีการให้น้ำอย่างต่อเนื่องไม่ให้พืชขาดน้ำรับรองว่าโตไวแน่นอนครับนี่คือองค์ประกอบอย่างที่4อย่างที่5ก็คือผมจะมีการตัดยอดและตัดแต่งกิ่งเป็นประจำครับแล้วจะเริ่มตัดตั้งแต่ตอนไหน อายุเท่าไหร่ อันนี้บอกไม่ได้ครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเราปลูกพืชพร้อมกัน ดินร่วนดินเหนียวดินทรายมันโตไม่เท่ากันอยู่แล้ว ผมเริ่มตัดตั้งแต่สูงจากพื้นดินขึ้นมาประมาณ 1.5 เมตร แล้วก็ตัดยอดออกเรื่อยๆ เหมือนยอดที่ผมตัดให้ดูนี่แหละ มันจะมีกิ่งแยกออกมา 2 กิ่ง ผมตัดยอดตรงกลางออกเพื่อให้แตกทรงพุ่มนะครับ และกิ่งที่ไม่โดนแสงก็ตัดออกซะ กิ่งที่อยู่กลางทรงพุ่มก็ตัดออกซะ เพราะว่าไม่เกิดประโยชน์ครับ คือพืชเนี่ยต้องส่งธาตุอาหารไปเลี้ยงเหมือนกัน แต่ใบไม่โดนแสงไม่ช่วยสังเคราะห์แสงแล้วจะเอาไว้ทำไม ก็ต้องตัดออกครับ ให้แสงส่องผ่านกลางทรงพุ่ม มันถึงมีการเจริญเติบโตที่ดี ได้พุ่มสวยแบบที่เห็นในสวนผมนี่แหละ นี่คือวิธีที่ 5 ที่ผมทำนะครับ อย่างที่ 6 ก็คือใส่ปุ๋ยคอก 1 กระสอบต่อต้นต่อปีครับ คลิปนี้ผมทำตั้งแต่เมื่อช่วงต้นฝนนะครับ คลิปการใส่ปุ๋ยคอก เดี๋ยวนี้หาปุ๋ยคอกสักเม็ดแทบไม่เจอ กลายเป็นดินที่มีธาตุอาหารหมดแล้วครับรอบโคนต้น และต้นไม้ไม่ตายด้วย ผมเทปุ๋ยคอก 1 กระสอบใส่ทับเข้าไปเลย แล้วก็เอาเศษหญ้าแห้งคลุมไว้รดด้วยกากน้ำตาลครับ ผมเคยทำเป็นคลิปออกไปแล้วนะ หลายคนสงสัยว่าต้นไม้จะตายไหม มันก็รอดเท่าทุกวันนี้ครับโตไวด้วย แตกพุ่มสวยต่างหากนะครับ นี่คือวิธีที่ 6 ที่ผมทำ อย่างที่ 7 เลยครับ สุดท้ายที่ผมดูแลต้นไม้ในสวนนี้ก็คือ อย่าเอาปุ๋ยออกจากสวน ปุ๋ยในที่นี้หมายถึงเศษกิ่งไม้ เศษใบที่เราตัดแต่งกิ่งนั่นแหละเอามาหั่นใส่โคนต้น และเศษหญ้าที่เราตัดเนี่ยกวาดเข้าหาโคนต้นแบบนี้เลยครับ รับรองโตไว ที่สวนผมเนี่ยจะมีสวนไผ่ในโซนข้างๆนะครับ เวลาผมตัดกิ่งไผ่เพื่อจะเอาลำไปใช้เนี่ย ผมก็เอามากองในสวนลำไยในสวนผลไม้นี้ก่อน เพื่อให้ใบมันหล่นลงเป็นปุ๋ยในสวนตรงนี้นะครับ มันก็เลยได้ปริมาณปุ๋ยอินทรีย์ที่มากเลยแหละ พอใบไผ่หล่นหมด ผมถึงจะเอาลำไปใช้ ไม่มีการเผาไฟ ทั้งหมดก็คือปุ๋ยอินทรีย์ที่ทำให้พืชโตไว โดยที่แทบไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ทั้งหมดนี้คือวิธีที่ผมดูแลต้นไม้ในสวน ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆ แต่ไม้ยืนต้นผมไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่ ผมแค่ใส่ไมคอร์ไรซ่าเข้าไป แต่ไม้ผลเนี่ยก็มีวิธีดูแลตั้งแต่เริ่มปลูกจนกระทั่งปัจจุบันนะครับ อายุไม่ถึง 3 ปี ก็ได้พุ่มสวยพุ่มสูง และที่สำคัญมันเป็นไม้ผลพุ่มเตี้ยที่เราสามารถบริหารจัดการง่าย ไม่ต้องปีนขึ้นไป เก็บผลผลิตก็ง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวรอให้ผมราดสารก่อน จะมีวิธีการทำให้ติดผลดกอะไรต่างๆเยอะแยะเลยกับสวนไม้ผลสวนนี้ ก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ กับวิธีที่ผมได้ทำจากประสบการณ์จริง ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับ